ลุงมาแล้วนะคะลุงออกมาแล้วนะคะ ลุงมาแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะลุงออกมาแล้วนะคะลุงออกมาพักกินข้าวเที่ยงแล้วนะ ลุงสู้ๆนะคะ มากินข้าวแล้วนะคะลุงไปแล้วลุงไปกินข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ กินข้าวเที่ยงแล้วนะคะลุงไปแล้วนะคะตอนนี้โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ นะคะ ดีใจดีใจนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศตอนเที่ยง
บรรยากาศนะคะตอนเที่ยงนะคะคึกคักเหมือนเดิมนะคะป้าด
นี่นะคะทุกคนก็ลุกขึ้นมาให้กำลังใจลุง
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ยวันนี้ไม่กินข้าวเที่ยงก็อิ่มแล้วค่ะอิ่มใจแล้วค่ะ
ลุงมาแล้วนะคะลุงออกไปกินข้าวแล้วนะคะ
นี่นะคะวันนี้ทำไมเป็นวันดีขนาดนี้
ก็นะคะ เราก็มาอยู่ตรงนี้กันแล้ว
เมื่อวานนี้ก็ได้รับข่าวดีเนาะวันนี้ก็ยิ่งได้รับข่าวดีอีกนะคะ FC เนาะ
ครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณอภัยแคลรี่โอ
คุณสิรินะครับ คุณบัวเงินสวัสดีครับคุณอาทิตย์นะครับสวัสดีนะครับ
้
มีรอยยิ้มกันทั่วหน้า
เยอะเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
คุณดารัตน์นะครับภาพเบอร์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะพอดีผมอัพอยู่ไปเลยทั้งอัพทั้งอันนี้ภาพมันเบลอนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่บุญถินนะคะคุณประจักษ์นะคะใหญ่ล้ำนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ก็เราก็มีรอยยิ้มเพราะว่าลุงป้าบอกว่ากินอิ่มนอนหลับ
เราก็อยู่ที่นี่กันแล้วเนาะ
นอนหลับแล้วเราก็ทำให้ กินอิ่มนอนหลับไปด้วยนะคะเนาะ
คุณกาญจนาช้างยาวนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็มีสติ๊กเกอร์ใหม่นะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะโอ
ที่ซื้อซุปเปอร์สติกเกอร์ให้ซื้อ
้ย
แม่บุญหินจะโอ้
ซื้อ
Super Chat ให้นะครับ
ได้ไหมเจ้า
กินก็ได้แล้วค่ะสาวปานมาแล้วทยอยมาอยู่ค่ะสาวปาน
ได้แล้วแต่ยังไม่มีใครซื้อให้
มีกี่คนคนดูมีกี่คน
3 คน
คนดูมี3 คน
ทยอยมา
ขอบคุณค่ะคุณประจักษ์นะคะขอบคุณนะคะคุณสุทินบอกค่ะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะมาให้กำลังใจ
คนดูค่อย 500ไม่รู้ใครซื้อให้
ซื้อเติมเงินที่
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณสิริซื้อเติมเงินที่ให้ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทั้ง3ท่านนะคะ
ยังไงนะครับ คุณจอยนะครับมอบโมบายสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
แม่บุญถินสุดดีใจนะคะได้สติกเกอร์แล้วนะคะ
คุณแซมนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะคุณประจักษ์ขอบคุณนะคะดีใจมากๆเลยเนาะ
วันนี้คือคืนเนาะมีซุปเปอร์สติกเกอร์วันแรกนะครับ
สวัสดียามบ่ายแม่ถินขอบคุณค่ะไอ้น้อยชมพู่นะคะโอ้แม่ถินได้สติกเกอร์กับเขาแล้วเด้อคุณน้อย <laughs> ขอบคุณนะคะดีใจมากๆเลยนะคะเนาะ
โอ้โห
ลุงก็ออกไปกินข้าวแล้วนะคะ
บ่าวต้น
อ้าวบ่าวต้นทำไมได้เยอะแท้เนาะ
ในคลิปก็มีนะพี่นวัดในคลิปก็ซื้อได้นะ
ในคลิปก็ซื้อได้เหรอ
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณประสิทธิ์
เลื่อนเลื่อนเข้าไปดู
จ้านะครับ
นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ช่วยทองสิบสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ
นะคะลุงป้าก็พร้อมรอยยิ้มนะคะ
ดีใจดีใจนะคะ
คุณกัญชนกนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะคุณสุการดาแม่ถินได้สติกเกอร์กับเขาแล้วเด้อค่ะแอนน้อยดีใจมากๆเลยเนาะ
ของตัวเองจริงๆเติมเที่ไหนนะครับ
โอ
เติมเงิน
เขาดีใจใหญ่เลยนะคะ
คือเขาตัด
สวัสดีครับคุณประจักษ์นะคะ
FC
ทำยังไง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้ได้แล้วเนี่ย
มันยังไม่มีคนเข้ามา
เดี๋ยวก็มีครับ
ของแม่ถิน
อ๋อ
มีแค่4 5
เดี๋ยวก็มีครับผมรอนะฮะ
ท่านนะคะตอนนี้ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
มาขึ้นมา กระโดดไปช่อง
มาเด้
แป๊บนึง
เด็กหญิง
อ
ใจเย็นเดี๋ยวรอแป๊บนึง
บุญถินด้วยนะส่งกำลังใจให้เด็กหญิงบุญถินด้วยนะฮะ
มาค่ะส่งกำลังใจนะคะ
ไม่รู้จะส่งอะไรให้กันก็ส่งสติกเกอร์ได้แบบนี้นะ
ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นิ่มนึกอะไรไม่ได้ซื้อติ๊กเกอร์เหรอ
นึกอะไรไม่ออกส่งสติกเกอร์ให้กันเลยนะฮะ
โอ้บอกซื้ออะไรไม่ออกส่งติ๊กเกอร์
ขอบคุณนะคะ คุณประสิทธิ์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ 65ท่านคุณสวัสดิ์สุขธนูนะครับ
คุณประจักษ์นะคะคุณสุการดานะคะ
คุณวันดีสวัสดีนะครับคุณชัยรัตน์ประทวนนะครับสวัสดีนะครับ
เอามาซื้อให้สติกเกอร์ให้หน่อย
คือนะครับคือตัดเงินจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับแล้วก็
ขอบคุณเด็กหญิงซีดินนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะมาเด้อมาสนับสนุนแม่บุญถิ่นด้วยเด้
เติมเงินในโทรศัพท์
1,650 ไปซื้อให้เพิ่นน้ำแน่ให้เพิ่นมีรายได้น้ำแน่
อ ขอบคุณค่ะ
เขาจะขอให้เรา
ให้ได้ดีใจกับเพื่อนด้วยเด้อเนาะ
พี่ได้ยัง
ขอบคุณนะคะสวัสดีครับคุณประสิทธิ์
ชำระเงินผ่าน
วิธีใหม่ละ
Play
คุณ
รู้วิธี
Store ก็คือให้
ประจักษ์นะคะ
โอ้ยมันต้องได้ลงอันนี้
ใส่ password ของอีเมลนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ
แล้วก็จะซื้อได้นะครับ password ของอีเมลนะครับ
้ ยของแม่ถิ่นมีแค่หนึ่งท่านนะคะตอนนี้
แค่นั้นเองนะครับจำ password อีเมลได้ก็จะซื้อได้นะครับ
นี่นะคะ โอ้ดีใจดีใจนะคะขอบคุณนะคะ เขาได้สติกเกอร์มีคนซื้อให้หลายท่านแล้วเด้อค่ะคุณสุด
มีอะไรกัน
ใจนะคะ คนแค่นะคะขอบคุณเช่นกันจ้าขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องรออีเมล
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ5ท่านนะคะ อ้าวไปดูไปดูไปดู ไปดีใจกับเขาด้วย
ดูเดี๋ยว
นี่นะคะ เราดีใจ
เอา
อ๋อไม่ต้อง
ลงหรือยังได้หรือยัง
ขอบคุณค่ะคุณกนิกา
ไม่ต้องรออีเมลละ
ไม่ต้องรออีเมลไม่ต้องรออีเมลเลย
ขอบคุณนะคะ
เออลงได้น้อง
ทำยังไงน่ะใส่เลย
มาเ
29
บ่
ให้ไป
ข้าไปในเอสเลย
เนาะ
โอ
เข้าไปใน้เอสเลยเข้าไป
ถึงขับลงคลิปนะ
ไม่ต้องรออีเมล
แล้วคุณอนุวัฒน์ไอ้
ได้ยัง
นี่เป็นอะไรนี่คุณอนุวัฒน์29นี่มันเป็นอะไร
คุณ
กันนิกา
กนิกาให้มา29 บาทครับ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณกันนิกา
โอ้
มาให้มา 29 บาทนะคะ
เดี๋ยวผมสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมทำให้พี่พอลลี่
มานี่มา
คุณเอกวัชระนะคะขอบคุณค่ะให้มานะคะ
ตาปาน ตาปาน ตาปาน
ให้มา20 บาทนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มา พี่แดงได้ยัง
ขอบคุณเช่นกันนะคะคุณเอกนะ
นะ
ช่วยกันนะคะช่วยกันเนาะ FC
คะ ขอบคุณค่ะคุณ กันนิกานะคะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆ
หลังบ้านเจ้าน่ะ
ทั้ง 20ท่านนะคะ
ค่ะ คุณเอกวัชระให้มา20 บาทนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นะคุณสมศรีเลือดทหารสวัสดีจ้าแม่ดาเข้ามา
โอ้ดีใจมากๆเลยเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
กดให้เป็นกำลัง
มาเด้อ
มันต้อง
ใจ
มาเติมไลค์ให้กำลัง
อยู่ข้างอันนี้
จ้าตอน
ใจนะคะ
ไง
นี้
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ติดตามม
พี่น้อง
นะคะ
ลงไปเฮ็ดบอพี่น้อง
นานนะคะแม่ดาขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะได้แล้วเนาะคุณวัชระนะคะ
ลงไปเฮ็ดกันสติก
ยอมกันใช่ไหม
กับคุณเอกวัชระแล้วก็คุณกัน
เกอร์บ่ เราสิได้ค่าน้ำมันเมื่อ
มาถ่ายอยู่ครับ
นิกานะคะขอบคุณเช่นกันนะ
นี่
คุณ
คะ
ซุปเปอร์อยู่นี่นี่เข้าไปนี่
ประสิทธิ์นะคะสติกเกอร์มาค่ะคุณประสิทธิ์
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไปซุปเปอร์ซุปเปอร์
สวัสดีครับเอส
น้องเขาจะ
เป็นกำลัง
นิสา
ทำให้นะเดี๋ยวขอแค่ลงก่อนเด้อ
ใจให้ครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ลงไป
คุณสบาย
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
เป็นกำลังใจให้แม่ถิ่น
ดีค่ะ
ได้เลย
นะคะเนาะขอบคุณนะคะ
ดีค่ะขอบคุณนะคะ
มันเข้าไม่ได้ดิมันต้องเข้าในเครื่องตัวนี้ไง
เป็นกำลังใจนะคะคุณเอก
อันนี้ช่องไหนเนี่ย
มันต้องได้ลงนะพี่น้องเนาะ
เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
อันนั้นมาอยู่บ้านแม่ดาก่อนเด้อนะคะ
มาลุ้นๆให้แม่บุญ
ลุ้น
ทำก่อน
ถิ่นด้วยเด้อค่ะได้แน่เนาะตอนนี้นะคะ
ลุ้นลุ้นกันค่ะ
อันนี้ช่องไหนพี่พอลลี่
ช่อง3 บาท
อ๋อชาวบ้าน
มา เติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ
ลงแล้ว
เริ่มต้นใช้งาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ15โอ
เสร็จแล้ว
้
ใช้งานแล้วไลฟ์สดอยู่อะ
ขอบคุณนะคะคุณอะไรนะ
เริ่มต้นใช้งานแล้ว
99นะคะคุณโตเอ
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สด ไลฟ์สด
ชื่ออะไรเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอบพระคุณค่ะตื่นเต้นมากเลยนะคะวันนี้ป้าดีใจมากๆเลยนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คุณสมหมายสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
กินข้าวเที่ยงแล้ว
1.99 บอกคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
574
อุ้ย
นะคะ
โอ้สวัสดีครับคุณประภาดาคุณ
บอกว่าในคลิปก็สามารถ
มาค่ะมาค่ะ
แสงจันทร์สวัสดีนะครับ
คุณอนุวัฒน์คุณอะไรให้มานี่เป็นภาษาอังกฤษนี่
เอ้า
คุณอะไร
เป็นกำลังใจให้ค่ะแม่ถินขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็นครับจอดำ คุณเจน
คุณเจนบอก
คุณโตเอนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณ
คุณจำนงสวัสดี
กราบ
ค่ะคุณอำ
นะครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณ
ไพค่ะขอบคุณค่ะคุณอำไพ
คุณกังฟูให้มาอีก40
เจนนะคะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
บาทขอบคุณมากนะครับคุณกังฟู
อุ้ย
คุณเอกนะคะ 19 บาทนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
100 บาทเลยนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะกราบ
ป้าดีใจมากๆนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอให้
ขอบคุณค่ะคุณอำไพค่ะขอบคุณค่ะคุณอำไพแคลรี่บอกค่ะ
เจริญเจริญร่ำรวยนะคะ รวยรวยเฮงเฮง
ฟูนะครับ
ขอบพระคุณนะคะเป็น
ปราศจากโรคภัยนะคะ FC นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คุณอนุวัฒน์
เนาะ
โอ้ย
01
ปราศจาก
ได้
เป็นสะพาน
โรคภัย
614 บาทแล้ว
บุญให้เนาะ
แคล้วคลาดจากอันตราย
นะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ทั้งปวงนะคะ
ได้ 614
ขอบคุณทุกกำลัง
ขอบพระคุณ
บาท
ใจนะ
เช่นกันนะ
แล้ว
คะส่งมานะ
คะขอบพระคุณมากๆค่ะ
อุ้ยดีใจด้วยดีใจ
คะ
คุณเอก
ด้วย
เนาะ
วัชระ
โอ้
ให้มาอีก19บาทนะคะ
Gmail หรือว่าชื่อ
ได้ยัง
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีค่ะ
ดีใจแล้วนะคะคุณอำไพแคลรี่บอกค่ะ
ยินค่ะ
จ้าขอบคุณมากๆค่ะ
อ๋อคุณยิน
โอ้ยวันนี้วันดีนะคะได้เป็นวันดีนะคะมี
เอานายไหม
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณคุณเอกวัชระนะคะเนาะ
ถ้าจริงเหรอโอ้บอกว่าในคลิปก็ได้
ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณอำไพแคลรี่
ก็ได้ก็เปิดยังไง
ยิน
คุณอะไรอีกเนาะค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับคุณกังฟู
เนาะขอบคุณนะคะตั้ง
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณ
นะครับส่งกำลังใจ
100
เอกนะคะขอบคุณ
ให้ขอบคุณมากครับ
นะคะ
นะคะ
คุณประภาดา
คุณกันนิกาด้วยนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ขอจากฝั่งนี้ก่อน นี่เข้ามานี่เข้ามา
ไม่นกได้บอก
โอ้
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณเอก 20
ช่องพี่อนุวัฒน์นะครับมาช่องหมอ
พี่อาทิตย์ส่งกำลังใจครับ
บาทนะคะขอบพระคุณค่ะ
นี่หมอต้น
มาช่องหมอต้น
ค่อยได้แล้ว
ป้า
ก็ได้นะครับ
100จากคุณยิน
โอ้โห
เอาตัวนี้แล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะคุณเอกดีใจกับแม่นะครับจ้าขอบพระคุณ
ถ้าปอกปากชวนหน่อยโอ้พี่
ขอบคุณ
ความ
ค่ะ
นะคะ FC
ผมก็เหนื่อยนะ
ขอบคุณ
ทุกท่านนะ
ปอกผัก
เช่นกันเด้อแม่ถินดีใจ
คุณชุติมาให้มา
จ้าเดี๋ยว
ส่ง
มากๆเลย
29 บาท
กำลังใจ
ซื้อให้โอ้
นะคะ
ขอบคุณครับ
ให้นะ
โห
ขอบคุณชุติมานะครับ
คะ
มาให้กำลังใจแม่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะ
ถินแล้วก็ซื้อนะคะ
จำนวนทำไม่เป็น
เราคิดดีทำดีนะคะสิ่งดีๆก็เข้า
สติกเกอร์ให้นะคะส่งสติกเกอร์ให้
นะครับต้องจ
มา
ซื้อให้แม่ถินก็ขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้
ำ password ของอีเมลเราได้นะครับก็จะได้นะครับ
FC มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะ
ทำดีนะคะ นะคะตั้งแต่ ลุงป้า 2 ปีกว่า แม่ดาก็ไม่เคยคิดจะย่อท้อ
ขอบพระคุณเช่นกันเด้ อค่ะ
คุณชำนี้จะกดให้บ้าง
ได้แล้ววันนี้เนาะ
ถึงแม้ว่า
เราจะ
ทำไง
ได้ไม่ได้แม่ดาก็
ทำไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับก็กดเข้าไป
เดินหน้าอย่าง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
Super Chat